ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ดวงสามราศีเตรียมร้องไชโย ดวงโคตรเฮง โคตรรวย หมดหนี้สิน จะเป็นท่านดวงดี ที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม การเงิน จังหวะดวงมีทั้งข่าวดี และเรื่องที่ต้องระวัง เริ่มต้นที่ข่าวดี มีดวงโชคลาภอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสได้โชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดคิดคาดฝัน และยังมีตัวช่วยทางด้านการเงิน ซึ่งจะเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์ที่ติดขัดให้ดีขึ้น ส่วนเรื่องที่ต้องระวัง คือรายจ่าย มีเกณฑ์จ่ายหนัก กับภาระในส่วนที่คุณนั้นไม่ได้รับผิดชอบ ช่วงนี้การงานของคุณมีเกณฑ์ดวงดี มีความสบายใจขึ้น เพราะปัญหาอุปสรรคในการทำงานจะได้รับการแก้ไขขึ้น ในดวงชะตายังมีเรื่องของคอนเนคชั่น เพื่อนฝูงที่โดดเด่น ซึ่งจะช่วยส่งเสริมหน้าที่การงานเป็นอย่างดี จังหวะนี้เหมาะกับการขยับขยาย หรือขอโยกย้าย หรือขยับขยายกิจการร้านค้า โดยเฉพาะลักษณะงานด้านความสวยงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ และอาหารการกิน จะส่งผลดีมาก ส่วนความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดี มีความสุข คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดี คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ สอง ชาวราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน การงานช่วงนี้ งานพร้อมใจพุ่งเข้าใส่ โดยไม่ได้นัดหมาย มีหลากหลายเรื่องที่ทำให้คุณนั้นอาจจะต้องปวดหัว เพราะมีงานเข้ามาเยอะ อดทนหน่อย ยิ่งงานเยอะ เงินก็จะเยอะเช่นเดียวกัน และความสำเร็จทางด้านการงานจะมีขึ้นอย่างแน่นอนส่วนการเงินจะมีเรื่องดีๆเข้ามา มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ฐานะทางด้านการเงินจะมีความมั่นคงมากขึ้น แถมมีโอกาสได้รับเงินสดหลักแสนถึงหลักล้าน จากการทำงานใหญ่ ซึ่งจะสำเร็จ บางท่านถึงขั้นเป็นเศรษฐี สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสุขสบาย ส่วนดวงความรัก คนมีคู่มีโอกาสงานงอกเพราะคำพูด ส่วนคนโสดช่วงนี้กำลังเสน่ห์แรง สาม ราศีเมษ ผู้ที่เกิดช่วงวันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การเงิน เกณฑ์ดวงดี มีเงินใช้ ธันวาคมนี้จะมีรายได้เข้ามาหลากหลายทาง มีดวงโชคลาภที่ดีส่งท้ายปี แถมมีโอกาสถูกรางวัล มีโชคลาภข่าวดีเข้ามาอย่างไม่คาดคิด รวมถึงภาระหนี้สินต่างๆ จะมีหนทางแก้ไข หรือมีตัวช่วยที่ดีเข้ามา ทำให้ทุกอย่างคลี่คลายดีขึ้น การงานมีเกณฑ์เดินทางบ่อยมากขึ้น เพราะมีดวงดาวทางด้านการเดินทางเข้ามาในดวงชะตา ถือว่าดี เพราะการเดินทางช่วยส่งเสริมให้เกิดโชคลาภข่าวดีในการทำงาน จังหวะนี้ไม่เหมาะกับอยู่นิ่งๆ ควรหา connection เข้ามา เพราะการงานจะมีการขยับขยายและเติบโตขึ้น ด้านความรัก มีโอกาสที่คนมีคู่ ชีวิตจะพัฒนาก้าวหน้า ยิ่งช่วยกัน ยิ่งรวย และความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณ ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้สละโสดท้ายปี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ